โดโมมินาซังครับผม สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับเกม ROV นะ of Valor กันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะก็ทำการรีวิว skin ใหม่นะครับผมเนาะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะผมสามารถไปดูได้นะผมกับ ROV JaMe พาเกิดนะผมกับ skin ใหม่นะผม skin ที่มีชื่อว่า Mystic Outrider ของเพนนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งเป็น skin ที่ทุกคนบอกว่าโคตรจะน่าเกลียดเลยครับ <laughs> เพราะว่าอะไรครับผมนะ ดูตาม skill 2เลยครับ skill 2ผมร่างขาวดำนะผมเงาขาวดำนะผมนะคือ skill มันแนบเนียนกับใน map เลยนะครับผมนะตาม skill 2ที่กดครั้งที่2นะครับผมแล้วก็ skill 1นะครับผมวิญญาณก็ขาวดำเช่นกันนะครับผมเนาะซึ่งเอาตรงนะครับว่าเป็นตัวละครที่ พุ่งสุดแรงเกิด <laughs> แล้วก็น่าเกลียดน่าชังจริงๆนะครับผมผีหลอกนั่นเองนะครับผมนะ <laughs> วลีเด็ดของตัวนี้เนาะใช่ปะน่าจะใช่แหละโอเคครับผมเนาะก็ มาทำการรีวิวนะครับผมเนาะก็ skill ถือว่าเท่นะครับผมเนาะแล้วก็แนบเนียนกับ map นะครับผมถือว่าเป็นตัวละครตัว skin ที่น่าเกลียดนะครับผมเพราะว่าตัว skin อื่นเนี่ยตอนนี้มันเป็นสีแดงแล้วนะครับผมเนาะเกือบทุก skin เลยนะครับ โอเคครับผมเนาะมาเดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยก่อนแล้วกันเนาะโอเคอาญา first blood เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราฟาร์ม buff แดงก่อนแล้วกันเนาะเอาเวล4ก่อนแล้วกันจังหวะนี้ ซึ่งการออกของไอเทมครั้งนี้นะครับผมเนาะก็ดาบเวทป่านะครับ แล้วก็เป็นรองเท้ากันเวทต่อไปผมก็จะออกเป็น Zweihander หรือดาบตีเร็วนั่นเองนะผมซึ่งตัวนี้เนี่ย passive ของมันเนี่ยบอกเลยครับว่าถ้า ในระยะเวลาที่เรากด skill นะผมเนาะก็ทำการเก็บ kill ของวอลเลติโนไปนะครับผมเนาะโอ้โห สวยจริง ๆ โอเค มาก็ถ้าผมกดทุกๆกด skill นะผมก็จะเป็นการเก็บ stack นะผมความเร็วโจมตีนะผมถ้างั้นไม่พอครับถ้าบวกกับ Zweihander ไปนะผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับตีเร็วซอยยิกๆแน่นอนนะผมแล้วก็ออกไอเทม Frostguard นะผมเป็นเกราะป้องกันนะผมเกราะเวทกับเกราะ กายภาพนั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็ 2 ชิ้นนี้ถือว่าเป็น combo ของตัวฝั่งของทางเพลเลยนะกันเนาะ ถือว่าแนะนำให้ออกเลยนะผมโอเค ตอนนี้เจอเคนนะผมจังหวะนี้โอ้โหสำเนียงชื่อเหมือนกันเลย ไม่เป็นไร จะพยายามพูดถูกชื่อแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค มาครับเดี๋ยวฟาร์มก่อนละกันเนาะสองชิ้นนี้นะผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แนะนำเราสมควรเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเกมนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเรามีอาญาเลยเนาะหวานเจี๊ยบเลย ทำความลดความซิค่าความเสียหายแล้วผมเนาะโอ้โหสบายจริงๆโอ้แต่ข้างล่างผมฟอริโน่ผมเก็บ kill ของเวเลสเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรารอหาจังหวะแอดโนเรดก่อนละกัน โอเคครับผมออก Zweihander เลยนะครับผมเนาะเพราะว่าจะได้ตีเร็วด้วยนะครับลืมหลอก rune นะครับผมนะ rune ผมใช้เป็นเจาะเกราะเวททั้งนั้นนะผมยกเว้น rune สีม่วงที่ออกเป็น เวทบรรพาย 16%นะผมพุ่งเข้าไปหาเรียบร้อยผมเนาะ ultimate ไป โอ้โหแอนโนเลตครับผมพุ่งเข้าไปหา ulti แล้วผมถ้าใครดูไม่ทันนะผมบอกเลยครับว่าแม่งมองไม่เห็นเลยสักนิดเดียว <laughs> แม่งมองไม่เห็นเลย <laughs> ยาก ระยะพิกัดมองยากมากตอนนี้ทีรีก็ผมโดนทางลิกเตอร์จังหวะนี้แต่ตอนนี้ได้เก็บ kill แทนนะผมตอนนี้เคสแล้วผมหายตัวอยู่จังหวะนี้ หายตัวอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนกูหามันอยู่นะ <laughs> ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูรออยู่เนี่ยแม่งวิบวับตรงสัญลักษณ์พอดีเนี่ยอยู่ตรงไหนวะกด skill 2ล่อก่อนกันไหมไม่มีใครตรงนี้โอเคมันน่าจะหนีไปละเฮ้ยยังไม่หนีวะ กูยืนนิ่งรอฮ่ากูเจอมึงพอดีจังหวะนี้ผมมึงไม่ต้องหนีเลย flicker โยกจังหวะนี้พุ่งเข้าไปหาแล้วกดแอดโดเลยเข้าไปหาจังหวะนี้เก็บ kill ของทางเคน ultimate ไปนะอังเอลสูหนีไปจังหวะนี้นะลิกเตอร์มายังไงต่อกด Mark of the Hunter จังหวะนี้ผมเอาทางเอลสูบอกเร็วใจสังเกตในลูกหลงไปจังหวะนี้ขอทำการเก็บ kill ของทางลิกเตอร์ก่อนละกันจังหวะนี้แต่ว่า แลกกันไปละกันโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคแต่ข้างล่างผมมาออฟฟอสแล้วผมของทางฟอริโน่ผมดึงไม่โดนจังหวะนี้ครับผมแต่ตอนนี้ผมนี่มันหนีออกไปแล้วข้างบนก็เช่นกันครับผมนั้นซีรีส์หนีรอเรียวจังหวะนี้โอ้โหเราเยี่ยวเสียวได้ไปครับผมเก็บ kill ครับผมได้ป้อมคาป้อมเลยเหรอพี่ จังหวะนี้ ไม่เป็นไรเราฟาร์มของไปเรื่อยๆก่อนแล้วนะ แต่ข้างบน3ตัว3หน่อผมต้องไปช่วยดีกว่าวะ โอเคครับร่างวิญญาณก็ ถือว่าแนบเนียนนะ <laughs> skin ดำอมเขียวของใน map เนี่ยแล้วมา skin กับของเพนเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ย มองยากครับ ผมไม่รู้ว่าฝั่งศัตรูเนี่ยมองสีแดงอ่อนหรือว่าสีแดงเข้มนะ แต่ผมบอกเลยว่าโคตรจะมองยากเลยแต่ตอนนี้ผม เห็นเอลสูแวบๆนะเหมือนกูเห็นอะไรแวบๆนะ อยู่แถวนี้ผมว่าน่าจะใช่แหละจังหวะที่พุ่งเข้าไปเอาจริงด้วยครับผมเก็บ kill ของนารอเรียบร้อยแล้วเก็บของเอลสูไปครับผมโอ้โหผีหลอกนะครับเรียบร้อยจังหวะนี้ อ้าว เอาเฮ้ยเน็ตไอชิบหายเน็ตไปอะไรตอนนี้วะเนี่ย Wi-Fi หายเดี๋ยวเราสักครู่ครับผมนะ โอเคมาแล้วครับผมจังหวะนี้ เน็ต ping ครับผมเนาะ แหมดีนะไม่ตายครับเกมไอช็อตตะกี้นี้ โอเคดีนะมันไม่ ping ตอนที่จังหวะพุ่งเข้าไปหาแล้วผมโอเคครับผมได้ Abyssal Dragon นะครับผมจังหวะนี้นาทีที่6แล้ว13-6หาของฟาร์มไปเลยครับผมนะ Zweihander ออกแล้วครับผมเนาะก็เนี่ยครับผมเก็บ passive แล้วผมให้ครบ3 stack แล้วผมเนาะบวกความเร็วโจมตีของ Zweihander ไปแล้วผมประมาณสัก 90% กว่าๆนะครับผมหรืออาจจะ100กว่าก็ได้ตอนนี้ลิกเตอร์ผมตายเป็นที่เรียบร้อยผมโดนโซโล่ของทีรีไปครับผม combo กับอาญาด้วยตะกี้นี้ แต่ข้างล่างผมเวเลสบอกว่ากูโดนเคนพุ่งเข้าไปหาผมแต่มันหนีออกไปได้แต่ทางของเอลสุกับรอเรียวผมจังหวะนี้ มันก็ตามไปแต่ก็ตามไม่ถึงนะผมแต่ตอนนี้ผมขอทำการไปปิดหลังชะกันนะผมตอนนี้เห็นลิกเตอร์เอ้ยเห็นทางนี้ไหมไม่มีเว้ยเคนนะผมเนาะไม่มีเฮ้ยมัน flicker แล้วว่ะกูเห็นในวินี่แบบเอลสูจ๋าเอลสูจ๋าคุณไม่มี skill ใช่ไหมจังหวะนี้เรียบร้อย ultimate ไปตอนนี้ผมรอเรียวผมกด ulti เพื่อการ cooldown จังหวะนี้ขอกด skill 2เพื่อไม่ให้ ลำนะการกูขอตีซอยยิกแล้วกันจังหวะนี้โอ้โหโคตรแรงเลย <laughs> มา โอเคครับผมเนี่ยบอกเลยครับว่าถ้าออก rune เวทแวมไพร์ 16%เนี่ย โคตรจะหวานเจี๊ยบ แม่งเด็กไม่ต้องกลับบ้านอ่ะ ผมเคยรีวิวรอบที่แล้วมั้งเมื่อปีที่แล้วนะผมเนาะผมให้กลับมา rerun อีกรอบหนึ่งเนาะไหนๆก็ skin นี้มาใหม่ละ แนะนำครับแนะนำ2ชิ้นนี้เลย Zweihander กับ Frostguard ส่วนที่เหลือก็ออกมงกุฎทองกับMask of Frost ไปก็ได้นะครับ save ไว้ช่วงท้ายเกมเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าท้ายเกมแม่งมีตัวถึกๆด้วยไง จะสู้ไหวหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้เห็นอะไรแวบๆจะอาจจะเอ๋รอเรียวจังหวะนี้ก็ผมพุ่งเข้าไปหากด ulti ใส่ครับผมในวันนี้และตอนนี้ผมทีที่การ ulti ใส่นะผมขอต้องการแอนโนเรเข้าไปหาผมแล้วตอนนี้ผมฟอเรนโนลำไปลำมาผมกี่คิวของเราเรียบร้อยแล้วแต่ครั้งโอ้โหเคนนะผมแต่ว่า แลกกันไปก็ผมนะเคนเก็บผมแล้วผมเก็บเคนผมกดเก็บฟอเรนของตอนนี้ทางทีรีโซโล่เก็บลิเตอร์เป็นที่เรียบร้อยโอเค มาเอลซูโดนยังโดนเวนนอนไหมไม่โดนแต่ฟิกเกอร์ออกฟิกเกอร์อยู่ฟิกเกอร์มาฟิกเกอร์กลับมาครับผมนะสองคนนี้แมชโคตรสซิทคอมเลย อดเลย <laughs> เอลสูได้กล่าวไว้ ไม่เป็นไร คุณนาทีที่8เนี่ยนี่ขนาดกลางเกมเล่นเข้ารอบคิว20คิวเลย สุดจะชนคนอย่างเจม มารอแล้วกัน เกมนี้เรื่อยๆยาวๆตอนนี้ครับผมมาออเดอร์ฮันเตอร์ของทางลิกเตอร์ครับเก็บทองเวเลเวเลโดดดูเอลจังหวะนี้ผมจังหวะนี้ผมคุ้งเข้าไปหาแล้วเวนอมหนีเอาไว้ได้แต่ตอนนี้ ตามดีวะ ไม่เอาดีกว่าวะ ไม่เอาเอา dark ดีกว่า <laughs> พอฟอริโนมาพอดีผมเอาตี Dark Slayer หน่อยแล้วกันนะผมได้อินฟิสเลเยอร์เพื่อที่การดันป้อมแล้วผมจังหวะนี้ โอเคครับผมอุ้ยจะปาดอกอะไรเนี่ยคุณฟอเรน โอเค ไปครับผม <coughs> มา รอ Frostguard ชิ้นหนึ่งนะผมเนาะจะได้ มีเกาะมีถึกทนด้วยแล้วผมเพิ่ม damage ไปตอนนี้เห็นเคนไว้แป๊บเรียบร้อยผมพุ่งเข้าไปหาแล้วฟิกเกอร์โยจังหวะนี้สาตากดแอสเซนส์ไปจังหวะนี้เก็บ kill เป็นที่เรียบร้อยผมพร้อมกับผมนะแต่ข้างบนนะผมดิกเตอร์เก็บ kill ของเวนอมเป็นที่เรียบร้อยไม่เป็นไรเราไปทำการดักชุลมุนตรงนั้นดีกว่า Frostguard ออกมาแล้วผมจังหวะนี้ผมพุ่งเข้าไปหาแล้วผมจังหวะนี้และทำการเก็บ kill ลิกเตอร์เลยแล้วกันมันอยู่โซโล่คนเดียวกด skill 2เป็นที่เรียบร้อยฟิกเกอร์โยจังหวะนี้ก็หวานเจผมเลยสิครับผมเลยเก็บ kill ได้ไหมได้ไหมได้อยู่ครับผมโอเค ultimate ไปรอเรียกมารอเยี่ยสกิลกิ้วครับผมมาถอยดีกว่าว่ะ มัน damage แล้วผมไม่มีอะไรที่มันป้องกันเลยครับผม damage เวทกับ damage กายภาพเนี่ย โอเคครับผมเอาอีกสัก object หนึ่งแล้วกันเนาะเห็นเพื่อนตีตะกี้นี้อุ้ยใส่ไหนเกือบแล้วมึงมันเช็คอยู่นั่นนะมันเช็คอยู่นั่นนะ ไม่อยู่ตรงนั้นกูออกเอาออกมาแล้ว เอลสุ โอเคมาตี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 เลยครับผมโอ้โห เลนล่างโอเคแต่เห็นทางขวารอเลี้ยวจังหวะนี้ เห็นแวบๆนะซาต้าแอสเซนคุ้งเข้าไปหาจังหวะนี้ผมทางของรอเลี้ยวกด ulti ลด cooldown ไปแล้วผมขอทำการพุ่งแล้วกด skill 2ไปผมเก็บ kill ที่เราตอนนี้เคนกูหายเคนน้อยร้อยลีลาเอ้ยนั่นมันแรปเปอร์ ผิด <laughs> เอาละจังหวะนี้ ฟอริโนอยู่ข้างล่างผมแต่เขาบอกเขาเก็บเอลสู solo kill ครับผมเวเลสจังหวะนี้แล้วตอนนี้ป้อมล่างแตกเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ทางซาต้าโดนทาง Mark of the Hunter ของทางลิกเตอร์จังหวะนี้พุ่งเข้าไปหาและตอนนี้ผมกดแอสเซนเข้าไปผมน่าตายแน่นอนเรียบร้อยผมรอฟอเรนติโนมาจังหวะนี้ยังไงจะเข้ามาไหมมันถอยวะโอเค เลนบนไม่แตกเว้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวหา position พุ่มตรงนี้แล้วกัน เอ้ยอะไรปักๆวะ <laughs> skill ทีรีบักครับผม โอ้โหนี่มันออกนี่นะฟอร์เรนอะมันออกดาบชิ้นแรกเลยเหรอดาบลด cooldown โอ้โหดาบใหม่ที่เข้ามา เฟนกรรมละผมจะตีมันเข้าได้ใน late game เนี่ย แต่ <laughs> ตอนนี้ฟอเรนติโน่ผมอยู่เลนล่างรอก่อนแล้วกัน อ้าวตอนนี้เอาเจอยังมีสัญลักษณ์เคนตรงนี้เด้งพอดี ยังไงต่อ กูหาอยู่นะกูรออยู่นะ กูรอมึงอยู่นะเคน พุ่งมาเมื่อไหร่กด skill หนึ่งลดความเสียหายไว้จังหวะนี้เอาเจอจังหวะนี้ผมมันปักใส่ skill แล้วจังหวะนี้เราก็ flicker หนีไปและตอนนี้ ซาตาบอกว่าใจสู้หรือเปล่าครับพี่ตอนนี้ผมรอจังหวะสวนๆของทางแอสเซนส์ไปและตอนนี้ผมพุ่งเข้าไปแล้วจังหวะนี้ทางของซาตาแอสเซนส์ไปจังหวะนี้แล้วรอเรียกกด ulti เข้าไปแล้วผมกดเก็บข้างหลังของลิกเตอร์ไปแล้วตอนนี้ตีป้อมตีป้อมตีป้อมแต่มัน flicker โยกของทางเอลสูหนีออกไม่ได้ทางฟาริโน flicker โยกจังหวะนี้ก็ผมเขาตีไปไปแล้วตีไปตีมาตีมาตีมาแล้วตีใจโอ้ยโอ้ยปิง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 ถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยเดี๋ยวนี้ถอยถอยถอย เกือบตาย เกือบตายจริงๆตะกี้นี้ แม่ง ดูบนขวามือดิเน็ตส้มเน็ตแดงเน็ตเขียว ต้องเข้าใจเขาสัญญาณไม่ค่อยดีนะ โอเคผมรอ Arctic Orb หรือมา Off Force เลยละกัน เพื่อไม่ให้รอเสียเวลา โอเคเดี๋ยวเราตี Dark เลยแล้วกันเนาะ ใกล้จะนาทีที่3แล้วตอนนี้เคนนะผมพุ่งเข้าไปหาเวเลสจังหวะนี้ผมนะเวเลสบอกเลือด low มากจังหวะนี้แล้วทำการเด้งดูเอวโอ้โหด้วยนี่โคตรเยอะเลยจังหวะนี้เก็บ kill ของทางเคนที่ร้อยแต่ผมถอยก่อนดีกว่าว่าแม่งมากันเยอะเลยผมชุลมุนกันเลยจังหวะนี้ถอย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 แต่มันไม่ถอยว่ามันสู้ไวอิเล็กเตอร์จังหวะนี้อ้าวดูชุลมุนจังหวะนี้ผมเรียบร้อยแน่ๆผมจังหวะนี้เก็บ kill ไปและอาญาอยู่คนเดียวเดียวได้เอาพุ่งเข้าไปหาเอลสู่จังหวะนี้เก็บ skill 2เก็บ kill ไปที่เรียบร้อยฟอเรนติโนลำมาลำวงก็ผมจังหวะนี้สุดจะทนคนอย่างทางของฟอเรนติโนถอยก่อนแล้วกันแม่งกูยิ่งเลือด low อยู่ตอนนี้มันลำใส่ทางทีลิเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วตอนนี้ทางของอาญาตายไปที่ยังกันแล้วกดเก็บ kill ไปแล้วจังหวะนี้เราพุ่งเข้าแอนด์รีแต่ว่าแลกกันไปครับผมนะผมตายก่อนแล้วเขาก็ตายด้วยเช่นกัน โอเค แล้วพุ่งเข้าไปหาแอสเซนของทางซาต้าจังหวะนี้ของ 4-5 stack จังหวะนี้ขอถอยหนีออกไปก่อนและตอนนี้กันได้อยู่ครับผมแต่ตอนนี้ทีรี่เก็บ kill ของทางรอเรียกประเทศร้อยแล้วโซโล่ครับของทางเอลสูของนายสังเกตหนีออกไปแล้วและข้างล่างผมเคนยังโอเคนึกว่าจะเข้าไปหาวเวเลส เอ้ยเหมือนผมเห็นสังเกตแบบๆอยู่นะแต่ตอนนี้ลิกเตอร์ผมพุ่งเข้าไปหามังออฟฮันเตอร์ทีรี่ผมจังหวะนี้โดนเก็บ kill ไปเรียบร้อยแล้วก็แลกกันไปครับผมนั่นเรียบร้อยครับผมโอเค13-3 13 kill ครับผมตอนนี้ วอลเลนติโน่โอ้โหดันป้อมไว้ไม่ทันเลย ผมเห็นสังเกตเห็นเกมนี้นะ ศัตรูฝั่งตรงข้ามครับไม่ได้เอาพนิษมา แล้วก็ให้เคนป่า <laughs> โอเค สุดๆแต่ตอนนี้โอ้โหมันจะเข้าไปทำไมล่ะพ่อแต่ว่าแลกกับป้อมนะถือว่าคุ้มเลย แต่ตอนนี้เอาสัญลักษณ์เด้งสัญลักษณ์เด้งสัญลักษณ์ยังไงสัญลักษณ์หายอยู่ดีก็หายอยู่ไหนวะ อยู่สักที่ตรงกลางจังหวะนี้พุ่งเข้าไปหาผมช่วยทางซาต้าจังหวะนี้นะผมแล้วตอนนี้ซาต้าพุ่งเข้าไปแล้วผมตอนนี้เก็บคิวได้ไหมเก็บคิวได้ไหมเก็บคิวเก็บนิดนึงโอเคได้อยู่ผมถอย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 หน้าบัดนาวตอนนี้ถอยเลยถอยถอยถอยรอนดีโน่วอลเลนดิโน่ฟิกเกอร์โยถอยเลยแล้วกันแอตโอเลหนีไปจังหวะนี้มันพุ่ง ulti ใส่แล้ว โอเคยังรอดอยู่เกือบจะตาย ดีเอลสูบไม่ snipe ตอนจังหวะที่กำลังเป็นร่างไร้วิญญาณอยู่15ละ ตอนนี้อาญาบอกว่าไม่มีใครขึ้นเหนือหัวให้ผมเลยจังหวะนี้ ก็ยอมมอบสิครับรออะไรเลนกลางก็เสียไปฝั่งผม เหลือกัน3หน่อ3เลยแต่ตอนนี้พุ่งเข้าไปหาเอลสูได้สังเกตหนีไปรอเรียกก็อยู่ข้างบนทางดิเตอร์อยู่ก็อยู่ข้างล่างเอาไงวะสองฝั่งแม่งบีบคั้นเลยนึกว่าโกโก้คั้น แต่ฟอร์เรนข้างล่างบอกอยู่คนเดียวโซโล่เดี๋ยวได้ผมคงเข้าไปหาทีรี่บอกว่าขอทำการไปช่วยแจมด้วยจังหวะนี้กดไปจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้ตีเข้าไปตีเข้าไปเรียบร้อยผมทีรี่เก็บคิวไป โอเคมงกุฎทองมาละ เดี๋ยวเราเอาก็อสเลเยอร์เลยแล้วกัน แต่ลิกเตอร์กูเห็นอยู่นะว่าโอ้โหแต่ตอนนี้โดนดักชุมชุลมุนตรงพุ่งตรงนั้นนะครับผมแต่วันนี้ถอยก่อนละกันกูยิ่งครึ่งหลอดอยู่แต่ตอนนี้ครับผมทางของเวเลสตายไปที่เรียบร้อยเอลซูเก็บคิวไว้แต่ทางซาต้าแอสเซนส์บินครับผมฟิกเกอร์โยกของเอลซูก็ไม่รอดเช่นกันครับผมเก็บคิวเป็นที่เรียบร้อยและเคนจ๋าเคนพุ่งเข้าไปหากบบ้านฟอร์ทานจังหวะนี้ครับผมในตอนนี้ครับผมกดมาฟอร์ของทางซาต้าแล้วตอนนี้ได้เคนครับผมพุ่งที่จะไปเก็บคิวของทางซาต้าครับผมแต่ตอนนี้เก็บคิวไปโอ้โหดีนะไม่มีใครตาย รอดตัวไป ตาย5หนอนะครับผมเดอะฟอเรนติโนที่จะเกิดภายใน3วินาทีจังหวะนี้ โอเคดันป้อมกลางน่าจะได้มั้งได้อยู่แหละ <laughs> เอามาสักป้อมหนึ่ง <coughs> โอเคตีแล้วผมแต่ตอนนี้ผมฟอเรนติโนพุ่งเข้าไปหาทางซาต้าเก็บคิวเป็นที่เรียบร้อยแต่ตอนนี้ผมมันแปะ ulti อยู่ขอถอยก่อนแล้วกันหนีเลยแล้วกัน แล้วขอไม่มีใครไป ตีก็สเลเยอร์ไม่ได้ โอเค เกม late game นะครับผมอาจจะสู้ไม่ไหวนะเนี่ยถึง damage แรงแต่ฝั่งตรงข้ามแม่งถึกนะ ลิกเตอร์กับฟอร์เรนน่ะ เดี๋ยวเราออกกอกเกิดเลยกันเนาะ ตอนนี้โอ้โหแม่งมาชุลมุนจังหวะนี้ขอถอยเลยแล้วกันดีไม่โดน stun นะผมถอยดีกว่า ถอยดีกว่า แต่มันออตรง Dark Slayer มันน่าจะมีโอกาสได้แหละแต่ว่ามันไม่มี punish ไง <laughs> มันก็ตีไม่ได้เพราะฝั่งผมมี punish นั่นแหละครับท่านผู้ชม ไปหวาดตรงนี้พอดีโอ้ยโดน snipe แต่ข้างบนนะผมชลมุนกัน1 ต่อ 1ครับผมมาเอาฮันเตอร์กับทางเวเลสจังหวะนี้แต่ตอนนั้นของทีรีจังหวะนี้โดนตายเป็นที่เรียบร้อยพุ่งเข้าไปหาหน่อยแล้วกันอุ้ยยังติดกำแพงเว้ยยังดีแล้ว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 ที่ติดกำแพงไม่งั้นพุ่งเข้าไปหาผมน่าจะตายในสถานเดียว โอเคโอเคนมาจังหวะนี้อ่ะฮะเจอเคนพอดีก็ผมถามเหมือนกันในเอลสูอยู่จะมาทำให้ไอ้บ้านนาโรนน้องผมกูเห็นมีอยู่นะมีสัญลักษณ์เด้งอยู่นะจังหวะนี้แดทางซาต้าแอสเซนเข้าไปหาเอลสูจังหวะนี้ได้หรือไม่ก็คนตอนนี้เก็บคิวของทางล้อเลี้ยวสยิวกิ้วหน่อยแล้วกันเราอันติเมตไปแล้วตอนนี้ทางเคนจังหวะนี้นะครับผมนะโดนสตันไปจังหวะนี้แล้วเก็บคิวของทางเคนที่ร้อยดับเบิลคิวไปถอยกันฟอริโน่แม่งมาพอดีลำละมาละมงน้ำหลุยกับช่องลุชาครับผมแล้วอาซาต้าแอสเซนเข้าไปหาของสามซาแตกจังหวะนี้ครับผมนะก็เวเลสฟิกเกอร์โยกไปในไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ทางของเวนอมแล้วผมเก็บชุบไกลๆเกิดของทางฟอริโน่ตอนนี้ผมนะเอาทันเตอร์มาพอดีแล้วตอนนี้ของทำการเก็บสกิล2ทางบาร์บาแล้วตอนนี้ของทำการเกิดแต่ว่าไม่ทันว่ะแล้วตอนนี้ทางเวเลสตายไม่ตายอยู่ที่เรียบร้อยแต่ตอนนี้ทางของดิกเตอร์เลือดโลเทยกิ้วครับผมตอนนี้ซาต้าแอสเซนเข้าไปฮะแล้วเก็บกิวไป โอ้โห ชุลมุนจริงๆเว้ย มา จะนาทีที่20แล้วเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ตึงอีกเกมหนึ่งเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราเอากอสเตรเลียแต่ทางนั้นนะผมทางขวามือตอนนี้เก็บคิวของทางทีรีไปที่ร้อยซาต้าแอสเซนเข้าไปหาแล้วของทางรอเรียวสยิวคิวไป3 stack 4 stack ไปแล้วผมน่าจะได้แน่นอนเรียบร้อยผมเนาะเอลสู snipe ไปแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทางของเคนแล้วผมหายตัวอยู่แถวนี้หาตัวอยู่กูหาตัวมึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยตอนนี้มาทางของมาร์กอฮันเตอร์ของทางลิกเตอร์จังหวะนี้ผมตอนนี้พุ่งเข้าไปแต่ไปเก็บซาต้าแต่ว่าไม่ได้ผมเวนโดนเวนนอนนะผมเลยเก็บคิวที่เรียบร้อยและเห็นพุ่งเข้ามาจังหวะนี้ผมตอนนี้ก็ลำมาละวงก็คืนชื่นชีพของทางเวเลสจังหวะนี้แล้วทองคำไปเก็บคิวของทางเอลสูแล้วกันจังหวะนี้เก็บคิวเรียบร้อยแต่ทางของเคนนะผมเลือดลงใช่ผมเลือดลงชุบเกิดจังหวะนี้กดทำของงางออฟฟอสไปจังหวะนี้ฟอร์เรโน่ลำเรามาโอ้โหโคตรจะถึกเลยมึงยืนขนาดนี้มึงไม่เล่นในนี้เลยไหมที่โอ้โหเก็บคิวไปแล้วตอนนี้ทางของเคนโอ้โหแม่งพุ่งมาหาผมแล้วเก็บคิวไปซาต้าเอสเซนส์ไปเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมเก็บ X ไป โคตรจะชุนละมุนเลย นัวจัดจัด 19-5ครับผม เดี๋ยวไปเอากอสเลเยอร์ดีกว่าไม่รู้สึกว่าไม่มีใครเอาเลยนะนาที21แล้วเนี่ย <laughs> เจอลิกเตอร์อยู่ข้างล่าง แต่ว่ามันยังไม่ตี dark ครับผมเนาะตอนนี้เคนหายตัวหายไปไหนไม่รู้นะตอนนี้ แต่ตอนนี้โซโล่ครับผมทางลิกเตอร์โดดเดี่ยวเดียวดายในห้องเลนงครับล่มเฮลอยมาไกลแต่ตอนนี้เห็นเอลสูอยู่ข้างหลังจังหวะนี้พุ่งเข้าไปหาแอนโนเลเก็บ kill ของทางเอลสูไปตอนนี้ทางของ ทางลอเรียวสี่กิ้วผมลำใส่ผมนะทางเคนผมตอนนี้ผมถึกทนจังหวะนี้เก็บ kill ของทางลอเรียวไปและตอนนี้ฟอริโนลำไปลำมาผมของทำงานเก็บทางเคนคนนี้จังหวะนี้เก็บแลกกันไปคุ้มสุดๆแล้วผมตอนนี้ฟอริโนลำไปลำมาเก็บ kill ของทางอาญาได้เป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โห แม่งเลย สู้มันยังไงดีวะเนี่ยไอฟอริโนเนี่ย มึงออกของแบบ ถึกทนน่ะ มึงไม่ให้ตีกูเข้าเลยแม่งกูว่ามันออกไกอากับสร้อยคอแน่ๆแหละดาบไม่ได้มินิเชอร์อีก โอเคนาทีจะ24แล้ว ตึงจริงๆ เดี๋ยวสูอยู่ไหมเอออยู่ข้างบนโอเค สวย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  มาเราดักคุ้มตรงนี้เราเช็คดูว่า God Slayer จะอยู่แถวนี้เอ้ยเช็คดูว่าฝั่งตรงข้ามจะตีไหม เรารอกัน เรามีก่อเกิดอยู่นะหวานเจี๊ยบอยู่อีกครั้งหนึ่ง มันต้องมีคนหลุดมาแล้วแหละเชื่อกูดิ ต้องมีคนหลุด เชื่อผม หน้าห้าจังหวะนี้ก็ผมฟอร์เรติโน่เข้ามาพุ่งเข้าไปหาแล้วในทางอาญากับฟอร์เรสตองจังหวะนี้แล้วพุ่งเข้าไปหาแอนโนเลเข้าไปหาฟอร์เรโนเก็บ kill ของทางฟอร์เรโนและเอลสูไปแล้วตอนนี้ทางของทางแอนเราเรียกจังหวะนี้ตามไปที่เราได้เหลือเคนคนเดียวเดี๋ยวนะเกิดชุบชีวิตใหม่ของผมและตอนนี้เคนอยู่คนเดียวก็ผมแต่ข้างบนก็ผมเวเลตีกับดิกเตอร์อยู่จังหวะนี้ solo queue อยู่จังหวะนี้จะตายหรือจะรอดแล้วผมจังหวะนี้และตอนนี้ผมเวนอมผมสวยงามจริงๆก็คนละเคนก็ตายด้วยเช่นกันนะผมที่วันคิวไปจบเกมแน่นอน นะครับผมไม่ต้องตีก็สเลเยอร์เลยเว้ย24 นาทีเลยแม่งโคตรจะ late game มหา late game เนี่ยสู้ไม่ไหวจริงๆนะ ของลิกเตอร์กับฟอร์เรติโน่ดูมันออกของนี่แม่ง สุดจะทนคนอย่างเจม โอเคครับจบแน่นอนครับผมเนาะและนี่การรีวิวของ skin Mystic Outrider ของเพนนะผมเนาะสามารถครอบครองได้ครับผมในราคา319วอนในกิจกรรมของคิวเลนนั่นเองนะครับผมเนาะ อย่าลืมไปอุดหนุนและครอบครอง skin นี้นะครับ โอเคครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะผมต้องก็ไม่มีอะไรแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครชอบมากกดไลค์กด subscribe ด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ See you again next time บ๊ายบายครับผม skin ตัวต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามที่ต่อไปได้เลยนะครับ